เอาล่ะท่านผู้ชมครับก็มีรายงานข่าวมาเพิ่มเติมนะก็คือจากเหตุการณ์กราดยิงที่เป็นเด็ก สิบสี่ เมื่อวานนี้นะฮะเราเนี่ยยังไม่สามารถใช้คำว่าเยาวชนได้นะเพราะอายุยังไม่ถึง สิบห้า ปีนะ คือเราเนี่ยจะใช้ได้นะเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีนะ คือล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวนะจากเพจสรยุทธสุรจินดากรรมกรข่าวนะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะบอกว่า คือทางตำรวจเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเขาได้บอกว่าไอ้เด็กวัยสิบสี่เนี่ยเป็นคนนะครับโทรมาบอกตำรวจเองนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกราดยิงที่พารากอนเองนะทุกคนแบบนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นจิตเวชได้หรือเปล่าทุกคนเพราะว่าไอ้เด็กคนนี้มันรู้ทุกอย่างเลย คือตั้งแต่ที่บิ๊กต่อเนี่ยนะฮะที่เป็นหัวหน้าตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเด็กคนนี้อาจจะมีจิตเวชนะแต่ที่ผมดูข่าวมาทั้งวันแล้วเนี่ยคือเหมือน มันใช่จิตเวชจริงเหรอวะ ครับผมเพราะว่าดูจากเนี่ยคือทางตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยก็บอกนะว่าเด็กคนนี้เป็นคนโทรมาแจ้งความเองนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกราดยิงนะทุกคนคือ คนที่ทำเรื่องนี้เกี่ยวกับพวกจิตเวชเนี่ยหรือหมอเนี่ยคือต้องคิดดีๆเลยนะว่าเฮ้ยต้องหาสาเหตุได้ว่ามันทำเพราะอะไรนะผมไม่เชื่อเด็ดขาดนะว่าเด็กคนนี้เป็นโรคจิตเวชนะทุกคน คือจากข้อมูลรายงานนะฮะทางเพจของสรยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าคือตำรวจเนี่ยเผยว่าผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ยโทรเข้ามาที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะแจ้งเป็นผู้ก่อเหตุเองอยู่ในอาการตกใจกลัวไม่ปลอดภัยร้องไห้บอกว่าเนี่ยผมอายุแค่สิบสี่ปีเองนะครับผมจะติดคุกไหมผมจะปลอดภัยไหมมีแนวโน้มทำร้ายตัวเองด้วยนะหนึ่งเก้าหนึ่งเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธก่อนตำรวจหน้างานเนี่ยจะเข้าควบคุมตัวแล้วตามรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจเอกภัสวัตร รองสารวัตรชุดปฏิบัติการกองกำกับการศูนย์รวมข่าวเนี่ยกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเล่าเหตุการณ์นะฮะว่ากรณีเมื่อวานนี้นะครับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีได้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งความที่หนึ่งเก้าหนึ่งว่าตนเองเป็นผู้ก่อเหตุยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่เนี่ยที่รับสายได้ร่วมกันพยายามเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุผ่านโทรศัพท์ให้ยอมวางอาวุธจนตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยสามารถเข้าควบคุมตัวไว้ได้ในที่สุดทางด้านตำรวจเนี่ยกล่าวว่าเมื่อวานนี้นะครับตอนห้าโมงเย็นเนี่ยผู้ก่อเหตุนะฮะได้โทรศัพท์เข้ามาที่สายหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วบอกว่าผมเป็นคนยิงที่พารากอนเองเจ้าที่รับสายจึงรีบยกมือให้หัวหน้างานเนี่ยเข้ามาคุยโดยตนเองเนี่ยได้เข้าไปฟังด้วย และคอยแนะนำนะครับให้เจ้าที่ว่าต้องพูดอย่างไร ร่วมกับผู้บังคับบัญชาสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษที่โทรเข้ามาสั่งการด้วย ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นทุกคนวิ่งไปวิ่งมานะฮะเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วที่สุดโดยตนเนี่ยได้ให้เจ้าที่สอบถามไปว่าต้องการจะให้ช่วยอย่างไรอยากพบเจ้าที่ตำรวจหรือไม่ซึ่งตอนนั้นนะครับผู้ก่อเหตุมีลักษณะอยู่ในอาการตกใจและมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเองเพราะบอกกับเจ้าที่ด้วยนะฮะว่าผมกำลังเอาอาวุธจ่อตัวเองอยู่ จึงต้องพยายามเกลี้ยกล่อมบอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยใจเย็นๆให้วางอาวุธและยอมมอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ขณะเดียวกันก็พยายามสอบถามพิกัดเพราะขณะนั้นเนี่ยตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุอยู่จุดไหนของห้างซึ่งผู้ก่อเหตุก็บอกว่าอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์โดยเจ้าหน้าที่รู้ว่าเฟอร์นิเจอร์อยู่ชั้นที่สามจึงถามไปว่าชั้นสามหรือไม่ผู้ก่อเหตุก็ตอบไปว่าใช่และถามลักษณะการแต่งกายผู้ก่อเหตุก็ตอบตามจริงคือใส่เสื้อสีดำแขนยาวกางเกงลายทหารสีน้ำตาลสวมหมวกแก๊ป พอได้ข้อมูลทั้งหมดตนจึงรีบประสานงานไปยังศูนย์วิทยุนารายณ์กองบังคับการตำรวจนครบาลหกระหว่างที่ตำรวจหน้างานกำลังเข้าไปหาผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งผู้ก่อเหตุดูตกใจมากพูดจาไม่ชัดเจนวกไปวนมาฟังค่อนข้างยาก ลักษณะคือกลัวไม่ปลอดภัยพอคุยไปสักพักผู้ก่อเหตุก็เริ่มร้องไห้ บอกว่าผมเนี่ยอายุแค่สิบสี่ปีเองนะครับ ผมจะติดคุกไหม ผมจะปลอดภัยไหม ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเพียงแต่บอกให้ใจเย็นให้วางอาวุธไม่วางอาวุธเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายซึ่งผู้ก่อเหตุก็ฟังโดยตอนที่ตำรวจหน้างานเนี่ยขึ้นไปถึงหน้าร้านตนก็ได้บอกว่าให้เดินออกไปหาเจ้าหน้าที่แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่า เดินออกไปไม่ไหวเพราะตัวชานั่งอยู่บนโซฟาจึงบอกให้ยกมือขึ้นวางอาวุธลง จนตำรวจหน้างานได้เข้ามาควบคุมไว้ได้นะฮะใช้เวลาจากตอนที่โทรศัพท์เข้ามาประมาณถึง ยี่สิบ นาทีทั้งนี้ที่ผ่านมายังไม่เคยมีเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์ไหนที่ผู้ก่อเหตุจะโทรมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเอง ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้กระทำครั้งนี้ถือเป็นเคสแรกยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยมีคิดว่าเป็นการโทรมาหลอกเจ้าที่หรือไม่แต่พอได้คุยแล้วก็เชื่อนะฮะผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการตกใจจริงๆและต้องการคำปรึกษาต้องการไปอยู่ที่ปลอดภัยซึ่งตนมีหน้าที่ต้องประสานงานไปยังหน่วยปฏิบัติการให้เร็วที่สุด นี่คือคำสัมภาษณ์นะของตำรวจท่านหนึ่งนะที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่ ทางคนร้ายที่เป็นเด็กวัยสิบสี่ปีเนี่ย ได้โทรมาหาหนึ่งเก้าหนึ่งนะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนกราดยิงที่พารากอนเอง นะครับคือดูจากคำสัมภาษณ์เนี่ยคือคนร้ายเนี่ย คือมีอาการตกใจหวาดกลัววิตก กลัวติดคุกนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือคนร้ายคนนี้เด็กสิบสี่คนนี้ ได้ ยิงคนไปถึงเจ็ดคนณปัจจุบันนะครับมีชาวเมียนมานะครับเสียชีวิต คนจีนเสียชีวิต คือ ยังไงทางครอบครัวของเด็กคนนี้และเด็กคนนี้นะครับวัยสิบสี่ปีเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับ ในการกระทำของตัวเองนะฮะและต้องรับให้ได้ต่อจากนี้ในอนาคตภาคหน้าว่าคุณจะไม่ได้อยู่แบบปกติสุขแน่นอนนะครับเพราะทาง อ่าโซเชียลต่างๆเนี่ยคือเห็นแม้กระทั่งบัตรประชาชนของคนร้ายเองเห็นหน้าชัดเจนโดยที่ไม่มีการเบลอด้วยนะฮะในโซเชียลนะครับมีเดียต่างๆเนี่ยก็รับผลของการกระทำนี้เองนะครับดูจากที่มีการสัมภาษณ์เนี่ยอย่างที่บอกไปครับเด็กสิบสี่รู้ตัวเองหมดทุกอย่างครบถ้วนบอกได้หมดใส่ชุดสีอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ชั้นอะไรอยู่ตรงร้านเฟอร์นิเจอร์รู้หมดทุกอย่างแบบนี้มันไม่เรียกว่าจิตเวชแล้วครับแบบนี้มันเรียกว่าทำการอุกอาจนะครับแล้วก็มีการผมเชื่อว่ามีการวางแผนมาอย่างดีแน่นอนนะครับคือมีพอยิงเสร็จเนี่ยเหมือนว่าจะมีแชทที่คุยกับเพื่อนด้วยใช่ไหมที่แบบพอยิงเสร็จเนี่ยก็นี่นี่นี่คือมันมันมีการคิดไว้แล้วหรือเปล่าแล้วก็อ่าหรือจะเป็นเรื่องที่บอกว่ากดดันมากเกินไปอันนี้คือมันต้องถามพ่อแม่เนาะว่าพ่อแม่เนี่ยกดดันลูกขนาดไหนถึงลูกถึงได้ทำการก่อเหตุที่มันเกินกว่าเหตุขนาดนี้คนเสียชีวิตถึงสองคนนะทุกคนคือคนคุณภาคแม่เข้าไปนะคนจีนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยคือเขามีลูกแฝดด้วยทุกคนอันนี้คือต้องให้ความเห็นใจกับคนเสียชีวิตด้วยนะครับต้องรับผลกรรมแล้วพ่อแม่เนี่ยคือต้องรับผลกรรมกับลูกของคุณนะครับที่ทำเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะมันมีผลกระทบในวงกว้างมากๆนะในระดับประเทศนะทุกคนคืออย่างที่บอกไปครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเพิ่งปล่อยฟรีวีซ่าไปแล้วคนจีนมาโดนยิงความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวของประเทศไทยหายแน่นอนนะครับแล้วก็ข่าวนี้ดังไปทั่วโลกรับผิดชอบไหวไหมนะครับครอบครัวคนที่ก่อเหตุรับผิดชอบไหวไหมเด็กสิบสี่ถ้าเจ้าหน้าที่ทางด้านหมอจิตเวชเนี่ยเกลี้ยกล่อมแล้วก็อยู่ในร่องในรอยแล้วเนี่ยต่อจากนี้จะรับผิดชอบไหวไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็ฝากไว้คิดนะฮะ